สวัสดีจ้า หวานหวานนะ วันนี้ก็มีลิปจาก TANTAN Cosmetics นะคะ มาแนะนำนะจ๊ะ เป็นลิปจิ้มจุ่มเบอร์ 07 07 นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เราจะทากันเลยเป็นสีแดงแบบสดมากเลยนะคะ จะทากันเลยวันนี้เบอร์ 07 นะคะ ทาตามรอยปากของเราเลยนะจ๊ะ
Cosmetic.
แดงสดมากนะเบอร์นี้ 07 นะคะ ทาตามรอยปากเลย สดมากเบอร์นี้สดมาก นี่นะคะ ตามรอยปากของเราวันนี้ทาสีแดงสดเลย ลิปจิ้มจุ่มเบอร์ 07 อันนี้นะคะ ราคา 599 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจหรืออยากจะมีหรือคืนนี้มีปาร์ตี้นะคะ ทาสีนี้รับรองว่าเอาอยู่แน่นอนนะ ทุกคนสามารถสั่งได้ที่ข้างล่างนี้เลยเป็น LINE แอดนะคะ tantan_cosmetic นะจ๊ะ เราจัดส่งให้นะคะถึงหน้าบ้านเลย ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลแค่ไหนนะคะ ลองสั่งมาเลยนะ เบอร์ 07 จ้า